สวัสดีค่ะ วันนี้ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หาดเฉวงเกาะสมุยกันค่ะ เริ่มจากตรงที่ดินกันเลยนะคะ เราออกจากที่ดินเจอถนนซอยเลี้ยวขวาค่ะ เมื่อถึงถนนทวีราชภักดี เราก็เลี้ยวขวาอีกครั้งค่ะ จากนั้นเราก็ตรงไปค่ะ ถึงทางแยกไปตลาด เราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวขวาค่ะ แล้วเราก็ตรงไปจนถึงทางลงหาดสาธารณะได้เลยค่ะ ตรงนี้ที่หาดเฉวง เราได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า อากาศดีมากเลยค่ะ มีคนออกมาวิ่งออกกำลังกาย เดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ ชมอากาศสบายๆยามเช้า เราใช้เวลาเดินทางจากที่ดินมาเพียงเจ็ดนาทีนะคะ ขอให้เป็นวันหยุดที่ดีของทุกคนค่ะ แล้วพบกันค่ะ